กลุ่มคน Gen Z นะคะกำลังเติบโตและแทนที่สัดส่วนของจำนวนประชากรผู้ใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างรวดเร็ว โดยคาดว่าจะมีจำนวนถึง 165 ล้านคน หรือคิดเป็น 30% ของประชากรทั้งหมดในภูมิภาคภายในปี 2030 ค่ะ รวมถึงนะคะมีกำลังซื้อที่น่าสนใจทำให้หลายธุรกิจอยากจะเข้าถึง แล้วก็ดึงคน Gen Z เนี่ยมาเป็นกลุ่มลูกค้าไม่เว้นแม้แต่ตลาดรถยนต์ค่ะ A-Beam Consulting นะคะได้สำรวจพฤติกรรมการตัดสินใจซื้อรถยนต์ของ Gen Z หรือบุคคลที่มีอายุระหว่าง 14 ถึง 26 ปีจำนวน 2,200 คนในประเทศอินโดนีเซียแล้วก็ไทย ซึ่งเป็น 2 ประเทศที่มีตลาดรถยนต์ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งผลสำรวจนะคะเผยให้เห็นทัศนคติของคนวัยนี้ว่า พวกเขาเนี่ยมองรถยนต์เป็นปัจจัยที่มีไว้เพื่อมอบความสะดวกสบายให้กับตนเองและก็ครอบครัว มากกว่าที่จะเอาไว้ใช้แสดงสถานะทางสังคม หรือว่าความร่ำรวยค่ะ ด้วยสัดส่วนของคน Gen Z ที่มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะทำให้ทัศนคติของพวกเขาเนี่ยมีความสำคัญต่อนักการตลาดและก็แบรนด์รถยนต์ที่ต้องตีโจทย์ให้แตกหากอยากเอาชนะใจลูกค้ากลุ่มนี้ เพราะว่าพวกเขานะคะมีความคิดเป็นของตัวเองสูง และก็ใช้ชีวิตแตกต่างจากเจเนอเรชันอื่นๆ อย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น การที่พวกเขานะคะเติบโตมาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตและก็โซเชียลมีเดียและก็สมาร์ทโฟนด้วย แต่สำหรับการเลือกซื้อรถยนต์แล้ว คน Gen Z จำนวน 78% นะคะ ยังชื่นชอบวิธีการออฟไลน์ หรือการซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายที่โชว์รูมมากกว่าค่ะ นอกเหนือจากความสะดวกสบายในการมีรถยนต์ไว้ใช้งานแล้วนะคะ ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมก็มีความสำคัญอย่างมากต่อการตัดสินใจซื้อรถยนต์ของคนกลุ่ม Gen Z โดยพวกเขานะคะให้น้ำหนักความสามารถของรถยนต์ด้านการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมากเป็นอันดับ 2 รองจากปัจจัยด้านราคารถยนต์ค่ะ แล้วก็เมื่อถามถึงรถยนต์ไฟฟ้าคน Gen Z เนี่ยมองว่ารถยนต์ไฟฟ้านะคะมีความน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเหตุผล 3 ข้อด้วยกันค่ะ คือ 1. ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงขึ้น 2. รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และ 3. เงินสนับสนุนจากภาครัฐในการซื้อรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ แนวคิดของคน Gen Z ในวัย 14-26 ปีนะคะ กลับตรงกับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีและเจ้าพ่อนักลงทุนวัย 92 ปี ที่ยังคงใช้รถยนต์คันเดิมนะคะ ก็คือ Cadillac XTS ปี 2014 ซึ่งเป็นรถรุ่นเก่าที่ไม่ได้มีความหรูหราอะไรนะคะ เพราะเขาเชื่อว่ารถยนต์คือยานพาหนะที่พาเขาไปยังสถานที่ต่างๆ ไม่ใช่เครื่องประดับในการแสดงสถานะกันค่ะสำหรับนักการตลาดและแบรนด์รถยนต์ที่ต้องการเอาชนะใจคน Gen Z หรืออาจจะรวมถึงคุณปู่บัฟเฟตต์ที่มีแนวคิดแบบเดียวกัน ก็อาจจะต้องเน้นประสบการณ์ขายแบบผสมผสานผ่านออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ หรือ Omni Channel เพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมกับลูกค้า Gen Z รวมถึงการให้ข้อมูลกับพวกเขาผ่านเว็บไซต์ ก็จะช่วยให้ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์เนี่ยมีแต้มต่อมากขึ้น และสามารถแข่งขันกับบริษัทเรียกรถที่กำลังครองใจคน Gen Z อยู่ในตอนนี้ค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม beartaiBRIEF 3 วิธีง่ายๆ ที่จะทำให้คุณไม่พลาดเรื่องการเงินสนุกๆ จากเก็บหอมออมทรัพย์ค่ะ